อุ้ยเขาเป็นเพื่อนกันจำทัาเขาไม่แย่งกันซุปเปอร์แมนไอรอนแมนเจเจเอเอ๋าพี่บอกใครนะว่าไม่เปิดโอ่งนะวันนี้นี่ฟันน้อออกมาข้างนอกโหเขาพยักหน้าใหญ่เลยเนาะโอ้ยน่ารักเดี๋ยวอุ้ยซิงว่าซิงว่าบุ๊คิงว่าบุ๊ค กิจกรรมเก็บไข่ครัวจิ๋วอาบน้ำควายคาบิบาลาลาอะปะปีไปูกคนถูบดีใช่อเอาลนเ,นเลยสิแลก็เลยกันหายใจไว้ตอนพูดอะเขาทำใหม่เนาะพ่อเนาะนี่ปากคาบิบาลาแน่ใช่แต่ว่าน้องอยู่ไหนไม่รู้อะง่าย แ้วอยูอ่ในเครออ๋อ,อถ้าจะให้อาหารต้องติดต่อเจ้าหน้าที่โซนขายอาหารสัตว์โอเคคุสองตัวแม่ให้อาหารถ่ายรูปพิ่ซิงซามีซิซ่ของโบนหนูด้วยแม่ซิซิของโบนหนูมีด้วยอันนี้อะไรอ่ะกระต่ายไม่ไงห้ามอุ้มกระต่ายอ๋อกระตุย เธออยากเล่นสิงจาเดี๋ยวค่อยเล่นมันแดดร้อนอยู่เธอได้เล่นแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงว่าจะได้แม่จะเล่นตัวแม่ให้เลยนะให้อาหารก่อนแม่จําอะไรไม่ได้เลยเขาทาใหม่อ่ะอยากเล่นก่อนนะอ๋อโอเคน้องอิ่มแล้วว่าค่ะบีบารละจอมท้ามันแดดร้อนอยู่เดี๋ยวแม่พาไปลมๆแน่นอนกินข้าวเสร็จเดี๋ยวมาเล่นไม่ต้องห่วงเลยให้อาหารแก่เอนะ ซื้อยังยังไงก็รอจอมทับเนี่ยแกกับแพนี่กินอะไรบ้างคืออันนี้ปะเท่าไหร่อะคะกิกเนยยี่สิบกิมเนยยี่สิบสองกิมแม่ลูกโอเคสองกิมค่ะรับกลีบได้เลยสองกิมนะหนึ่งกิมแกะสองกิม อุ้ยดูน้องหมูดิตัวใหญ่มากน้องหมูกินอะไรอ่ะน้องหมูตัวใหญ่มากเลยให้นี่ก่อนไปหาปลาปลาปลา,ยปายอยู่ตรงน้ครับอ่ะ,อ,ะอุ้ยเขาอิ่มปะเนี่ยทับนี่เขาขอแล้วเขาขอแล้วอุ้ยพ่อมีข้างบ้านเขนาน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวอุ้ย จริงเหรอน้องน้อง,น,องน้องกาวน์วนู่นตัวข้างข้างท่อยไม่ได้กินเลยน้องกาวนก็ว,นกวายเหรออ๋ออะน้องอืออยู่ไหนอันนี้น้องให้จะภาพให้อุ้ยมีเขียวเขียวด้วยอันหนูให้เองหนูให้เองไปดูหนึ่ห <c oughs> <c oughs> าสงสารเขา ข้าไปกินข้างในลูกไปให้น้องอันนูน้นถือถือเล้งหมูกินฟักทองใช่หรอเดี๋ยวค่อยเอาฟักทองม,มาให้แี่จันอาให้ควายได้หรอไหนควายอยู่ไหนอ่ะก็ในไงน้องหมูนู่นไงควายอยู่นู่นนี่ไงควายอ่ะหนูให้สิเดี๋ยวเห็นขี้มันแล้วไม่อยากให้เลย ไม่เหม็นไม่ได้กลิ่นเจ้าลืมเอานี่ออกโอเคโอเคเขาขออุ้ยเขาโค้งจริงปิงกาปิงกะาพวกพวกพวกวันเต่าปากเข้าวพวกพวหนัวจะกลิ่นโคตรโอ้ยน่ารักกวายไม่มีก็เป็นพ่อของแม่ใช่ไหมกล้วยทีทีต้นนี้กินอะไรนี่น้องนบอน้องมาแล้วเร็วไปเลาะจะหลอก ไปาน้องเก่งมากใส่น้ําอุ้ยน้องไม่อีกตัวแล้วจครับใส่น้ําลำไหลเฮ้ยกระทบอ่างใช่น้ำปึ้งปึ้งกระทบอ่างเจ้าอย่งปึ้งกึ่งบารังเจ้าน้องไอเหรอเฮ้ยกระโดดกัดกใจกล้าหน่อยเออกัรเหายใจเราไปเลยเร็วเขาขอใหญ่แล้วบอกเขาขอก่อนนี้ เก่งมากเขาต้องไปเลี้ยงเบบีนะเขาต้องไปเลี้ยง, <c oughs> งเบบีนน๋คลายปีนได้ขึ้นไปได้เหรออุ้ยจริงเหรอขึ้นไปดิฮับขึ้นไปนะแม่จะอยู่ข้างล่างนะโอเคไหมฮับอยู่ตรงนี้นะฮับยืนตรงนี้นะนี่ฮับยืนตรงนี้แม่จะยินข้างล่างพ่อถ่ายให้หน่อยซา <c oughs> นคอลาชา จริงมากจริงว่าจริงมากบุตรจริงว่าบุตบ้านไก่ไข่อารมณ์ดีอ๋อเก็บไข่ในเนี้ยเหรอครับดูเขามองแม่ดีเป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 ๊ะวิ่งฮึบฮึบฮึบสุดท้าย เขาพยักหน้าใหญ่เลยเนาะต้องพับเชือเปล่านี่น้ำล้างมือเอ้าไม่ใช่โอ่งเปล่าพับอย่าบอกใครนะพับอย่าบอกใครนะว่าแม่เปิดโอ่งอ่ะวันนี้นุ๊กนี่จะโกรก่บอกไม่ได้ไม่จะโกรกไม่ได้บอกใครนะ ถ้าาบอกเจ้าหน้าที่จะเป็นไงอ่ะเขาก็ไม่เขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกเอเข้าวโพดนี้ให้อะไรอ่ะเไก่หันกินหูค่ะอ๋อแล้วฝักฝักทองให้หมูก็ได้เลยเหรอคะใช่ค่ะอ๋ออันนี้ปย ไม่จับดูอยากให้อย่างนี้หรือว่าให้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ปหมคะอ๋ออย่างนี้หนูกลัวเคยโดนจิกแล้วแค่เทใส่นนี้เลยเนาะไม่จับหนูกลัวไม่จับจับไม่ได้หรอหนูโดนเคยโดนจิกอีกแล้วอุ้มมาอุมมาอุมาอุ้ยเดี๋ยวพ่น้องควายไม่ใช่นี่น้องหมูเฮ้ยเจ๋งเนาะน้องกินอย่างงี้เนาะ คับจับสองมือเองนะถ้างั้นอ่ะโอเคอุ้ยเป็ดเป็ดเป็ดตัวข้าวค่ะอุ้ยอีกตัวนึงไม่มากินหรออ้าวอุ้ยเขาเป็นเพื่อนกันจำทัพเขาไม่แย่งกันอุ้ยทัพเป็ดก็กินอ่ะเดี๋ยวเราเหลือน้อยๆแล้วเราเราโลยให้เป็ดโอเคไหมเป็ดอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรว่าน้ำไข่กระเทียมบ้าเฮ้ยให้เขาตีล้วเฮ้ยน่ารักน้องคงองวายน้องหมู <í> พี๊กพีกค <í> วายเฮ้ให้เป็ดนะอุ้ยอ่ะ ขอโทษเข้าก้อนเลยขอโทษนะอกุยกุยเอาเอาเ้ยกุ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 ยเอาลงมายังไม่หมดลงมาลูกซสุปเปอร์แมนไอรอนแมนเจเจเอเอ มันคือควายให้เขาสองชิ้นนะมันคือควาย,ยน้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะตัวใหญ่กว่าทุกที่อีกเนาะแจมน้องคือควายไม่ได้กเห็นฟันน้องมาเนี่ยฟันน้องออกมาข้างนอกอะให้สิน้องคือควายนี่ไงน้องควายนี่น้องอ๊อกแค่สองชิ้นเองอ่ะใช่เราไปให้ตรงูข้างในอีก พ่อเราต้องเหยียบแต่สีขาวแลนน้นเราต,ตายคืออะไรซิยังพ่อไม่รอดแล้วจำท่บพ่อเหยียบแต่สีเขียวอะ่ะอาตาไม่ให้อยู่ด้วยกันก่อนครับว่าแม่จะถึงไหมตัวน,นั้นอะถึงถึเอ้ยน<ข>ละชินพนอดีโอเคแม่เก่งไหมถ่าเ,เขาจุ๊บกัน จะได้ญ่ตัวผู้อุ้ยตัวใหญ่มาก,มกมพ่อเขาหรอใช่พออ่อคนนั้นเมื่อกี้ไม่ยอมออกมาหมดแล้วอุ้ยดูพี่พแท้สิจ้าจ้าอ่ะให้แวะผักซะหน่อยอ่ะแม่จำม,มุมเดิมจำไม่ได้เลยจะาตั้งตัวสีเขียวจะตั้งตัวสีเขียวจะ้านูนั่งตัวสีฟ้าจ้านั่งตัวสีเขียวจ้าอมสีเขียวอ่ะหนูรู้ เ้แม่แม่จะดูพี่เทพก่อนลุงเทพเสร็จว่ายน้ำนะใช่เย่ดูพี่เทพปเทพน่ารักมากเลยอ่ะรับเรียกดิเรียกดิเทพเรียกดิ ต้องทำเสียงเทพเลยลูกไม่ต้องต้องใหญ่ใหญ่เทพเทปฉันรูอยากนูอยากเล่นน้ำอ่ะเบ้เขีิบเลเบเลเ้าเด็ดเดเด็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 มเขาวีบเลเขาวีบเครับอ้ามีมีสตัวนะจ๊ะครับ อ๋อเขาน่าจะอิ่มจริงจริงค่ะบิบครับบิบมบบเน่าจะอิ่มจริงอ๋อเล่นได้กี่ชั่วโมงอะคะไม่ได้จำกัดไม่ได้จกัลืมกดไลค์กดแชร์ลคพวกเราแล้วก็เท่าใจส่วนเราบ่อยๆสวัสดีครับ